ถูกปีหนึ่งมีจักงวดถูกหมดทุกงวด แต่ว่าแฮ่งบ่หลาย งวดละสองพันสามพันงวดละพันงวดละหมื่นงวดละสองหมื่นสามหมื่น
โอ้ อืม
ถูกสูงสุดเจ็ดหมื่นแค่นั้นล่ะบ่ได้เป็นแสนเป็นล้านคือหมู่ดอก
โอ้ งวดนี้ สี่เก้าเก้าสี่ เลยนะพ่อเนาะ
ครับ สี่เก้าเก้าสี่ก็ได้
เต็มเต็มเลยนะครับ อืม
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ฝันบ่จ้า
ฝันงวดก่อนฝันงวดนี้ก็ฝันล่ะฝันแต่ว่าเองบ่จำบ่ได้ก็รู้แต่ว่านั่น
ไป
เออค่อย
ไปจั่งใดก็พ่อ
จักฝันจั่งใดบุแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นเลขห้าเก้าศูนย์นี่ล่ะ แล้วก็เก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าห้าศูนย์นี่ล่ะ ก็ไปหาไปหาแล้ว
ฝัน ฝันได้เลขโลด
แม่น อือ
อ๋อคือดีแท้
บัดนี้ก็ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะบัดนี้ก็เลยไปหาเบิ่งไปหาก็ไปสั่งเขาไว้
งวดที่แล้วนั่นถือตัวใดก็พ่อ
ถูก อั่น สี่เก้าเก้าสี่
โอ้พ่อฝันจั่งใดงวดที่แล้วน่ะแม่
ที่ว่าฝัน อั่น ที่บอกที่ว่าฝันรถเสียนั่นล่ะ
เออ
รถเสียมันรถคันนี้เสียแม่นบ่ มันเคยเสีย อือ ฝันคันใดเสียคัน อือ คันมันเคยออกก็เลยซื้อเลขคันนี้ไว้ อ่า ซื้อ ซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
กับ อั่น สี่เก้าเก้าสี่
อืมอืมก็เลยถูก
เออก็ซื้อเขาบ่ให้หลายดอกเขาก็พออันนั้นล่ะ
อืม อืม
อืมกับ อั่น ไปหา อั่น ลอตเตอรี่ก็ไปหานั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็นั่น
บัดนี้งวดนี้
งวด
ฝันว่าเขามาบอกเลขบ่หรือมาเขียนให้โลด
งวดนี้ไปหาซื้อแล้ว ไปหาซื้อ อือ ซื้อแล้วแต่ว่าบ่ได้หลายดอกเขาเจ้าบ่ให้หลาย ไปหาลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่อยู่
อืม ตัวใดก็พ่อ
เลขเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า อืม
เก้าห้าศูนย์
เออ ตัวรองตัวรองมันก็คือเก้าห้า
เก้าห้า
แม่น
เก้าศูนย์
นั่นล่ะ
ห้าศูนย์เอาบ่นี่
ห้าศูนย์นั่นล่ะตัวตัวเก็งแม่น
ตัดเอาอยู่ในนี้เนาะอืม
ตัวที่มันตัวที่มัก
ตัวที่ว่ามักแรง
อืม มื้อวานมื้อก่อนนี่หลานน้อยก็ย่างมาไสบุมาเล่นมามาฮอดมาเคาะดากรถมันก็ชี้ใส่เลขสิบสองนี่
สิบสอง
เออ เออ
งวดนี้บ่
แม่น
เอาพ่อเอาไว้อีกตัวหนึ่งสิบสองเนาะ
เออ ตัวเล็กนั่นล่ะตัวที่เคยหัวกะเว้า
อืม
นั่นล่ะสิสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ให้แกอยู่
มาต่อประตู เลาบอกแม่นบ่จ้า
โอ้ ก็ผู้นั้นล่ะ ผู้ที่ อั่น อุ้มถ่ายมื้อนั้นล่ะ
โอ้อันเจ้าบอกหกเจ็ดเจ็ดอิหยังน่ะเลาว่าน่ะเจ็ดเจ็ดอิหยัง
ผู้นั้นล่ะ เจ็ดเจ็ดนะ จี้เจ็ดเจ็ดจี้นั่นล่ะ
เออ
มันออกเจ็ดหก
แต่ออกเจ็ดหกมันก็งวดนี้มาซี้เลยบ่บอก
แม่น งวดนี้บ่บอกมาชี้
หลานนะคะ
ชี้ชี้
อืม
ชี้แล้วก็ไป ย่างออกไปก็กลับคืนมาก็มาชี้อีก
อืม โอ้ สิบ่ออกซะแล้วบ่คันนี้บ่
จักก็ คันคันคันนี้
คันนี้บ่ที่ขี่รถตำเรือน
คันนี้ล่ะ
<laughs>
คันรถประวัติศาสตร์
เป็นจั่งใดตำเรือนเจ้าของคักแน่แท้
ตำ ตำเรือนนี่ก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่
บ่
อั่น ยังบ่ทันได้ออกอยู่ตัวหนึ่ง ออกสองแล้ว
มันออกทะเบียนอิหยังเกาะ ทะเบียนบ้านบ่
หนึ่งสองแปดเจ็ด
อืม
มันออกสองแปดนะครับ
อือ ๆ
สองหนึ่ง
อืม
ยังแปดเจ็ดเจ็ดแปดบ่ทันได้ออก
ค่ะ มื้อนั้นพ่อขี่รถชนบ้านเจ้าของ
นี่ล่ะ
ถอยบ่หวิดบ่จ้า หรือจั่งใด
บ่แม่นถอย อั่นลืมลืมเหยียบเบรกแล้วปล่อยคลัตช์แรงมันก็เลยโดด
เดินหน้าเข้าโลด อืม
มันเลยโดด อันแนวอันนั้นมันขับรถครั้งแรกเนาะ จักสิว่าจั่งใด
ค่ะ ใส่เรือนเลย
<laughs>
ยังบ่ทันออกอยู่ ตัวใดบ่ทันออก
ยัง ยังบ่ทันออก อั่น แปดเจ็ดกับบ้านเลขที่ห้าสิบสองบ่ทันได้ออก
อ๋อ คือว่า ท สองแปดนี่ออกแล้ว สิออกวนในทะเบียนรถเนาะค่ะ
บ้านเลขที่ห้าสิบสอง ออกหมู่สิบสอง มันออกหมู่สิบสอง
โอ๊ยนี่เด้ สิบสอง ตรงหลานให้แท้
แม่น
อือ
มันออก
สิบสอง แล้ว เจ็ดตัวใดเกาะ ห้าสอง
ห้าสอง
อ๋อ
กับเจ็ดแปด มันออกแปดเจ็ดบ่ทันได้ออก
เจ็ดแปดพ่อสินำแม่นบ่นี่
ก็ซื้อทุกงวดล่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทุกงวด
อืม จะซื้อจนกว่ามันจะถูก
อืม ซื้อไปเรื่อยเรื่อยนั่นล่ะ
อื
มันก็บ่ได้ซื้อหลายดอก
ม
อย่างละใบ อย่างละ
ค่ะ
ร้อย ไปหาซื้ออย่างละใบ
มี
ได้อย่างละใบก็เอาอย่างใบ ได้สองใบก็เอาสองใบแค่นั้นล่ะ บ่มีปัญญาซื้อหลายดอก
อืม ก็บ่หั้นก็ถูก
อือ
ถูกพอได้ใช้เนาะ เก้าสี่สี่เก้า ทะเบียนรถ ฝันว่ามันเสียบ่จ้า
แม่น
ฝันว่ารถหาย
แต่ แต่ทางไกล แต่ทางไกล แต่ เอฟ ซี ทางไกลเพิ่นก็สิถูกหลายล่ะ ผู้ ผู้เพิ่นซื้อหลายเนาะ
บ่ โอ้ ถ้าสิถามพ่อโสนี่ได้บ่น้อ
อือ
อั่น บอกเบอร์โทรแหน่ คันเขา เอฟ ซี เขาอยากโทรถาม
อ๋อเลขสี่ก็ เลข อั่น ก็ตัวเก่าล่ะ ศูนย์หกสี่สามสามแปดห้าหนึ่งสามเก้า ตัวเก่านี่ล่ะ
เบอร์โทรเนาะ
แม่น
ห่าเขามาถามฝันแม่นสิไปขายลูกชิ้นทางใดเกาะค่ะพ่อมื้อนี้
มื้อนี้ไปบ้านสะแบงเด้อครับเด้อ ผู้ใดไปทางพู้นก็ช่วยกันอุดหนุนแหน่
อุดหนุนเนาะ ไม้จักบาทน้อพ่อ
ไม้ห้าบาทสิบบาท
โอ้ บ่แพงตัวนี้ ห้าบาทสิบบาท
บ่แพงบ่แพง ขายราคานี้ ขายอยู่สิบปีซาวปีก็ขายราคาเก่า
ค่ะ
เออ
คือเปลี่ยนแนวขาย
ครับ ฤดูกาลนี้ฤดูกาลมัน อั่น เป็น อั่น อั่น ฤดูกาล ไอ้ เขาเปิดฤดูกาลหมอลำแล้ว ก็ต้องไปหาเงินตามนี้ล่ะ
อื
ว่า
ม
คันมีเวลาอยู่บ้านก็
บ่หั้นขายผัก ขายผักแล้วเป็นหยังเกาะคือได้เซา
โอ๊ย ขายผัก ของผักก็แพง ของก็เก็บ อือ บ่ได้โดน
เออ
บ่ได้โดน บัดนี้ก็ อือ มันก็คือว่าล่ะเศรษฐกิจบ่ดีเนาะ มันก็
จ้ะ
กำไรมันก็ไปนำ อั่น ผักเสียผักเน่าไปเบิด
อืมมันเน่าเป็นเนาะ
บัดนี้ก็ เออ อันแนวมันเน่า อันนี้ก็ไคแหน่ เพราะว่าใส่น้ำแข็งไว้มันก็บ่ อั่น สองมื้อสามมื้อมันก็บ่ บ่เน่า
อืม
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 เอาให้พ่อยกให้ดูหน่อยครับ ตัวเลขมีอะไรบ้างครับพ่อครับ
นี่ล่ะ นี่ล่ะเลข เลขที่ เลขที่ฝันได้คือเลขตัวนี้แหละ
เดี๋ยวพ่อพ่อยกขึ้นนิดนึงนะพ่อ
อืม เนี่ย นี่ล่ะ
ฝันจั่งใดพ้อ อั่น เขาเขียนให้ลูกบ่
จักฝันว่าไปทางใดบุ แต่ว่าแฮ่ง อั่น ฝันว่า อือ ได้เลขตัวนี้ล่ะมาน่ะ
ครับ
จำบ่ได้ ก็นั่นมาก็เลยว่า ไปพ้อหมู่ก็เลยว่าเอา เอาให้แหน่เด้อ ตัวนี้ล่ะ บัดนี้เขาก็ เขาก็ให้แค่บ่หลายดอก เขาก็ให้แค่บ่หลาย ตัวสองตัวนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ก็บ่รู้ว่ามันมาชนเลขดังเขาได้จั่งใดตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย
ดังตัวใดพ้อ
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
จับพื้นทางล่างไว้แหน่พ้อ
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
มันปลิว
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
มันดังล่ะติ
แม่น เต็มเบิดแล้ว
อ้า
อืม
ว จั่งใดบ่ทันได้ซื้อคือสิดังพ้อ
จักบ่รู้ ว่าสิไปหาเบิ่งทางอื่นอยู่ ลอตเตอรี่ทางบ้านเรานี่บ่มีแล้ว เกี่ยวกับเก้ากับห้ากับศูนย์
อืม มันสิดังซุงวด
ก็บ่รู้ แต่ว่ารู้ที่มาอยู่ แต่ว่าแฮ่งมันเว้าบ่ได้
โอ
โอ้ เลขมีที่มา
้
มันเลยดังเนาะ
แม่น
ครับ
แม่น
แสดงว่าแถวนี้ก็ดังตัวนี้เนาะค่ะ
อืม
อื
รู้ที่มาอยู่ เพราะว่าเห็นเห็นจาก
ม
เห็นจากเพิ่นโพสต์ลงมา
อืม
อืม เข้า งวดที่แล้วก็เข้าเก้าสี่สี่เก้านะพ่อเนาะ
แม่น
ก็เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
แนวทางของพ่อโสนะครับ
เก้าสี่สี่เก้า
เอฟ ซีแคปหน้าจอไว้นะครับ
อันนี้ตัวรองคันผู้ใดอยากติดตามก็ติดตามโลดเลข
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ
สวยอยู่ เก้าห้าห้าเก้านี่
อืมเอาขอบคุณพ่อโสนะครับผม
เออ เพราะว่าเลขสามตัวมันก็เป็นเก้า